สุดยิ่งใหญ่ตระการตา สมศักดิ์ศรีรางวัลขบวนพาเหรดระดับโลก ภูเก็ต เพอรานากันเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า ปีที่สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุวิทย์พันธ์เสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้รับเกียรติจากแขกกิตติมศักดิ์ ศาสตราจารย์จองกังฮอน ประธานสมาพันธ์เทศกาลนานาชาติเอเชีย นายกิติพงศ์ประพัฒน์ทอง รองผู้ว่าการด้านดิจิทัล วิจัยและพัฒนา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นางอัญชลีวานิชเทพบุตร ประธานกิติมศักดิ์และผู้ก่อตั้งสมาคมเพอรานากันประเทศไทย นายแพทย์โกศลแตงอุทัย นายกสมาคมเพอรานากัน นายบุญเพิ่มอินทนประสาท นายกสมาคมการค้าการจัดมหกรรมและเทศกาลนานาชาติไทยหรือเทียฟ้า นายวิสิตมนศรีนินทา ผู้จัดการอาวุโส สำนักส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการภาคใต้หรือทีเซป ร่วมเฉลิมฉลองกับงานยิ่งใหญ่ระดับโลก ภูเก็ตเพอรานากัน World Parade and Carnival พร้อมกับประชาชนกว่า สามพัน คนจาก ยี่สิบ กว่าขบวน และศิลปินนัทมีเรีย ปิดท้ายด้วยพลุดอกไม้ไฟสุดยิ่งใหญ่ตระการตา สำหรับงานภูเก็ตเพอรานากันเฟสติวัล สองพันยี่สิบสาม จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับจังหวัดภูเก็ต เทศบาลนครภูเก็ต สมาคมเพอรานากันประเทศไทย สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน หรือสสปน ทีเซป สมาคมการค้าส่งเสริมการจัดมหกรรมและเทศกาลนานาชาติไทยหรือเทียฟ้า สมาคมศิลป์จังหวัดภูเก็ต ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงประชาชนชาวภูเก็ตทุกท่าน สำหรับขบวนภูเก็ตเพอรานากัน World Parade and Carnival เป็นการจัดงานเทศกาลศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น บาบาย่าหยา หรือเพอรานากัน สู่ระดับนานาชาติ และมีส่วนร่วมในการสร้างความสัมพันธ์ของชุมชนเมืองเก่าและชุมชนที่กวาดรางวัลระดับประเทศและระดับเอเชีย ได้แก่รางวัล City Festival Award จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน และรางวัล Asia Pinnacle Awards จากสมาคมผู้จัดงานมหกรรมนานาชาติ ระดับเอเชีย ในฐานะงานเทศกาลมรดกใหม่ที่มีความโดดเด่น และรางวัล Grand Pinnacle Awards จากสถาบัน World International Festival and Events Association ในสาขา Best Parade ภายใต้แนวคิดใหม่ Island of Artistic ต้อนรับงาน Thailand Biennale Phuket ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายปี มุ่งเป้าเป็น World Festival Destination ในระดับโลก ด้วยความยิ่งใหญ่ตลอดเส้นทางที่สวยงามของถนนภูเก็ต จากวงเวียนหอนาฬิกา ผ่านอนุสรณ์เครื่องขุดแร่ดีบุกภูเก็ต แลนด์มาร์คสำคัญอีกหนึ่งแหล่งเช็คอินของภูเก็ต เพื่อไปร่วมกันเฉลิมฉลองที่ปลายแหลมสะพานหิน กับศิลปินนัทมีเรีย และพลุดอกไม้ไฟตระการตา และในวันสุดท้ายของการจัดงาน วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ปลายแหลมสะพานหิน ชาวภูเก็ตร่วมกันประกาศศักดา ยกระดับเมนู หมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ต โฮมคุกในตำนาน สู่เมนูโลก Guinness World Records ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ กับการรวมตัวของชุมชน ร้านอาหาร และสมาคมเชฟกว่า สองร้อย แห่งในจังหวัดภูเก็ต ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ ทำสถิติผัดหมี่ฮกเกี้ยน เพื่อบันทึก Guinness World Records อบจ.ภูเก็ตจัดอบรมสมานฉันท์ประชาชนพ้นภัยยาเสพติด เสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งปลอดภัยจากยาเสพติด เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต กล่าวรายงานในพิธีเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมฝึกอบรม สมานฉันท์ประชาชนพ้นภัยยาเสพติด โดยมีนายจิรพงษ์ตรงวานิชนาม ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ตเป็นประธาน ซึ่งมีสมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน สองร้อย คน ประกอบด้วยเด็กเยาวชน และประชาชนจากพื้นที่ต่างๆในจังหวัดภูเก็ต โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ จากสำนักงานสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคแปด นำโดยร้อยตำรวจโทบุญภพกิ่งมาลาและคณะ กิจกรรมในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ในชุมชน เพื่อให้จังหวัดภูเก็ตเป็นพื้นที่ปลอดภัย และเข้มแข็งจากภัยยาเสพติด โดยเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อม เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก อบจ.ภูเก็ตจัดงานวันสิ่งแวดล้อมโลก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รณรงค์ลดใช้พลาสติกใช้ครั้งเดียว เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินี ลานมังกร ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ งานวันสิ่งแวดล้อมโลกประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด การหยุดมลพิษจากพลาสติก เพื่อรณรงค์ลดการใช้พลาสติกใช้ครั้งเดียว และส่งเสริมจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมในทุกภาคส่วน โดยนายอัครวัฒน์สิริทันธนากร ปลัดอบจ.ภูเก็ตกล่าวรายงาน ซึ่งมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบจ.ภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยภาคส่วนราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคีเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อม ภาคเอกชน สถานศึกษา และประชาชนเข้าร่วมงานกว่า สามร้อยห้าสิบ คน โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีกิจกรรมหลากหลาย อาทิ นิทรรศการสิ่งแวดล้อม การประกวดโครงงานเยาวชน การแสดงสินค้าและผลิตภัณฑ์เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เสวนาจากเครือข่ายสิ่งแวดล้อม และเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหัวข้อ อนาคตเมืองยั่งยืน ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน อาทิ เทศบาลนครภูเก็ต สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สิบห้า ภูเก็ต สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต ศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่สอง สมัชชาสุขภาพจังหวัดภูเก็ต มูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมภูเก็ต มูลนิธิไม้ขาวยั่งยืน สถาบันการศึกษาในจังหวัดภูเก็ต ตลอดจนเครือข่ายอาสาสมัครทสม และอทล.